สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะจ้ะ เข้ามาแล้วจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ในด้วยจ้ะ เออ อ่ะ แสดงว่าอาการเจ็บหายดีแล้วเนาะอืม ที่ทำหมันน่ะ อืม ไปกินนี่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 มีให้กินไม่กินเนี่ยเนี่ย โอ้ย ทำคลิปก็นั่งทำอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย ลูกๆก็อยู่นี่แหละนี่ มองด้วยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาขวดดากแม่ ฮะ ส้มจุก <laughs> ส้มจุก ส้มจุก มาเนียงดากแม่นึงหันน้อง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  <laughs> เฮ้ยส้มจุกของแม่ วันนี้แม่ไปตายห่วงแม่เจ้าของ ห่วงกับพ้องนั่นเนี่ยพี่น้องไง เนี่ย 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 นี่นี่นี่ เห็นบ่นี่นี่ เอ้ย เห็นบ่ ฮักแม่แห้งหลาย รักแม่มากๆเลยส้มจุกของแม่เนี่ย ไม่ไปไหนนะพี่น้อง แม่นั่งอยู่ใส่กสิมานี่นะนี่ใบเฟิร์นคือกันแล้วก็สิตีน้องเด้อนี่ตีน้อง เนี่ย ถ้าเบิ่งได้ได้ต่อยน้องตีน้องพัวแล้วเด้อ ห่วงแม่คือกันเนี่ย เนี่ยเชื้อราเริ่มขึ้น นี่เชื้อราเริ่มละเป็นจุดเป็นจุด ออกข้างนอกไงออกข้างนอกบ่อย เนี่ย เนี่ย แล้วเนี่ย อันนี้โดนเขากัดแน่เลย เฮ้ย ตัวนี้ ทำหมันตั้งแต่แรก นอนลงนอนลงเออ พากันหวงแม่ ตาเจ็บอีกแล้วขุนศึก ตีกันแน่เลย น้ำตาไหลปิ๊บปิ๊บนี่ก็แก่แล้วนั่นน่ะ พี่ชายคนโต รองจากไทเกอร์ ไทเกอร์เสียไปแล้ว อันนี้ อันนี้ ส้มจุกของแม่ เพิ่งทำหมันมานะ อืม ดีใจจังเลย ได้ทำหมันแล้วก็ดีใจ ดีใจพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่ทำให้แล้วเขาจะหนีออกข้างนอก ข้างนอกแล้วไปโดนตัวผู้ข้างนอกอะกัดมาแมวจรกัดเละไปหมด สงสารนะนะ อันนี้เป็นอะไรนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ย สลิดเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ฮะ เจ้าสลิดเป็นอะไรฮะ เนี่ย เออ อืม ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆได้จ้ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณหลายๆได้จ้ะ ที่เขามาเบิ่งพุ่น อ้วนหลายจนหลังแอ่น อ้วนมาก ท้องหย่อนนี่ ทำมันเพิ่งได้มาสองเดือนได้มั้ง ประมาณสองเดือนได้แล้วมั้งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ประมาณนะ เนี่ย เดินจะไม่ไหวแล้ว ใบเงินน่ะ อ้วนมากอะ นอนอย่างเดียวเลยนะ เนี่ย อันนั้นส้มจี๊ด ลายต่อไป อีกสองเดือนเจอกันนะ สองเดือนสามเดือนนู่นแหละ เนี่ย สิงหากันยานู่นนะมั้ง มิถุนา สิงหากันยาตุลา ตุลาพฤศจิกานู่นนะ ปลายปลายปีนะ ถ้าไม่ติดสัตว์ก่อนนะ ห้าตัว พี่น้องเอ้ย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ได้ด้วยจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ที่ใจบุญเนาะ ที่เมตตาเด็กๆเนาะจ้ะ อ่า บ้าน ป.รักแมวก็ยังต้องการอาหารเนาะจ้ะเนาะ อ่า อาหารแมว ทรายแมวสิ่งที่สำคัญมาก โอ้ ทรายแมว เราอยากได้ทรายแมวมากเลยจ้ะ ทรายแมวอาหารแมวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาก็ยา ยารักษาแมวเนาะ แล้วก็ แต่ว่าแมวเด็กของเรามัน มันหมดไปแล้วก็คงจะไม่ได้ใช้หรอกมั้งยาเป็นยาอักเสบแมวเนาะ ลดน้ำเชื่อมอ่ะ เราคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ อ่า เพราะว่ายา เอ่อ แมวเด็กเราไม่มีแล้วรุ่นสุดท้ายแล้ว เพราะว่าตัวเมียทำหมันหมดแล้ว อืม เราก็ดีใจขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะเด้อที่มาปิดจ็อบให้ทำหมันเนาะ ปิดจ็อบทำหมันให้เด็กๆ โอ้ยดีใจ อ่า นี่ก็สิขอ อ่า อ่ะ นี่จ้ะอ่าอย่าตีกันนะนี่ เห็นบ่ใกล้กันบ่ได้ตีกันปะปะ เนี่ย เดินไหวที่ไหนเนี่ยเนี่ยเดินไม่ไหวเนี่ยนอนดูตาเนี่ย ตาหลอกแหลกหลอกแหลกกอก มาทีไรก็เห็นแต่นอนแหมะนอนแหมะเพราะเขาอ้วนเนี่ยเขาเดินไม่ได้ อ่าเดินได้แต่ว่าเขาเหนื่อย นอนอย่างเดียวเลยเห็นไหมน่ะ แมวบ้านนี้ไม่อ้วนเลยอ้วนอ้วนทุกตัวเลย ขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะพ่อพ่อโอ้ส้มจุกของแม่ ได้ทำหมันแล้วแม่ดีใจกับหนูเหลือเกินเนาะ ดีใจกับหนูโอ้ย <laughs> สายฝนตกท่อ <laughs> เสียงดังบุบเลย <laughs> ไปเดินที่ท่าไหน เอ้ย อะไรลูกโอ้ขึ้นมานอนตักแม่อีกแล้วเอ้ย คนเก่ง ลูกชายอะไร ดูเดี๋ยวลูกชายไหนดูดู ดูดูดู ดูเดี๋ยว ปีนมานอนข้างบนเนี่ย เนี่ย เนี่ย ฮะ ขาดแม่ได้ที่ไหน เขาก็จะปีนมานอนอยู่ตรงเนี้ยทุกครั้งอ่ะไม่ไม่ว่าป่วยหรือไม่ป่วย เนี่ยพร้อมกันหลองอะนะ ดมอะไรอะเลียอะไรอะชอบมากัดผ้าถุงแม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ พอฉีดมแล้วเขาก็มากัดทุกผืนเลย กัดผ้าถุงแม่เป็นรูหมดอะเพราะส้มจุกเนี่ย เออ เดี๋ยวก็กัดสะบัดแล้วทีเนี้ย พอกัดเสร็จก็สะบัด ห่อนแห้งพี่น้อง ขอ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ วันนี้สิขอปิดคลิปด้วยจ้าเด้อ ขอปิดคลิปด้วยจ้า นี่ฮะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อกด subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า สวัสดีจ้า